ผู้ชายควรดื่มชาเขียวเพราะว่าช่วยเพิ่มฮอร์โมนเพศชาย ลดการอักเสบ และแก้อาการนอนไม่หลับตอนแก่ ชาเขียวอาจจะไม่ใช่เครื่องดื่มยอดนิยมสำหรับคุณผู้ชายเมื่อเทียบกับกาแฟนะคะ แต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชายก็อาจจะต้องคิดใหม่ แล้วก็หันมาดื่มชาเขียวให้มากขึ้นค่ะ เพราะว่างานวิจัยล่าสุดเขาไปค้นพบว่าชาเขียวช่วยเพิ่มฮอร์โมนเพศชายเทสโทสเตอโรนได้ งานวิจัยล่าสุดที่ตีพิมพ์ลงใน National Library of Medicine พบว่าการดื่มชาเขียวเป็นประจำในระยะยาว สามารถช่วยเพิ่มระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ลดการอักเสบ และยังช่วยป้องกันภาวะนอนไม่หลับ และอาการซึมเศร้าเมื่ออายุมากขึ้น การศึกษานี้ออกแบบมาเพื่อดูผลลัพธ์ที่ชาเขียวมีผลต่อสุขภาพของคุณผู้ชายโดยเฉพาะค่ะ โดยให้อาสาสมัครเพศชาย 280 คนที่มีอายุ 45 ปีขึ้นไป แบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกคือไม่ดื่มชาเขียว ส่วนกลุ่มที่ 2 ดื่มอย่างน้อยวันละ 1 แก้ว ภายในกลุ่มของคนที่ดื่มชาเขียวยังมีคนที่ดื่มต่อเนื่องมามากกว่า 20 ปี ที่ถูกจัดให้เป็นกลุ่มที่ดื่มระยะยาวด้วยค่ะ ซึ่งผู้เข้าร่วมทั้งหมดนะคะ ก็ต้องถูกขอให้ตรวจตัวอย่างเลือด แล้วก็เข้ารับการสแกนสมองด้วยเครื่อง MRI เพื่อหาผลลัพธ์ของนิสัยการดื่มชาเขียวที่แตกต่างกัน ซึ่งผลการศึกษาก็พบว่าผู้ชายที่ดื่มชาเขียวค่ะมีระดับของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนสูงกว่าผู้ชายที่ไม่ดื่ม 30% แถมระดับของการอักเสบก็ต่ำลง และปัญหาการนอนไม่หลับก็ลดลงด้วยค่ะ นักวิจัยอธิบายว่าสารในชาเขียวสามารถยับยั้งเอนไซม์บางชนิด ที่ทำให้ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนออกฤทธิ์ได้มากขึ้น และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดการอักเสบ โดยยับยั้งไซโตไคน์และเอนไซม์ที่เป็นต้นเหตุ พร้อมทั้งกำจัดอนุมูลอิสระที่เป็นอันตราย ส่วนผลของการนอนไม่หลับนั้นพบว่าคนที่ดื่มชาเขียวในระยะยาว นอนหลับได้นานขึ้น และมีคุณภาพการนอนที่ดีขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นผลจากกรดอะมิโนธีอะนีนที่มีอยู่ในชาเขียว และยังทำให้คนกลุ่มนี้มีแนวโน้มเกิดอาการซึมเศร้าน้อยกว่ากลุ่มอื่นๆอย่างชัดเจนค่ะ